โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาพบกับช่อง Punnalife อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆขับรถไปรับลูกค้านะครับ แล้วก็ไปดูว่าสถานที่ที่เราจะไปไปที่ไหนนะครับ เราไปส่งที่ไหนกันบ้าง ยอดเงินนะครับที่เราจะได้รับนะครับ ในแต่ละวันหรือว่าในแต่ภารกิจนะครับ เราจะได้เท่าไหร่ ได้กี่เที่ยวนะครับ ใช้น้ำมันไปเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าเราจะได้ไปที่ไหนบ้างนะครับ วันนี้มาดูภารกิจกันก่อนนะครับ อ่า อันนี้สร้างขึ้นมาเองนะครับ ภารกิจก็คือวันนี้เราจะขับรถทั้งหมด ห้า ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เวลาก็ตีสี่ห้าสิบเจ็ดนะครับ ผมตีเป็นปีตีห้าไปเลยนะครับ ผมเปิดระบบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอจะมีลูกค้าเรียกมาหรือไม่นะครับ เอ่อ เราจะวิ่งทั้งหมด ห้า ชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะไม่รวมเวลาพักนะครับ ก็คือจะเป็นเวลาที่เราออนไลน์ทั้งหมดเลยเนี่ย ห้า ชั่วโมงเราจะได้เงินเท่าไหร่กันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ไปดูกันในคลิปว่าจะได้ไปที่ไหนบ้าง โอเค ไปกันเลย go go yes ตอนนี้ผมก็จะเปิดอยู่ สอง ระบบนะครับ ก็จะมี Bolt กับ lineman นะครับ lineman ก็จะมี เอ่อ ตัวเขาเรียกว่าอะไร bonus นะครับ ขับรถ ขับเท่าไหร่กี่รอบจำไม่ได้ละ เดี๋ยวอัดหน้าจอให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ อัดครบกี่เที่ยวได้เท่าไหร่นะครับนี่ก็ซื้อกาแฟมาเรียบร้อยแล้ว ต้องโดบกาแฟก่อน ไม่งั้นเราง่วงนอนแน่ๆ โอเคซื้อข้าวมาแล้ว ห้าชั่วโมงวันนี้ เราจะอยู่บนรถอย่างเดียวเลยหรือเปล่า หรือเราจะแวะเข้าห้องน้ำก่อน อ่ะ เดี๋ยวไปอีกเส้นหนึ่งดีกว่า ขับไปเรื่อยครับทุกคนวันนี้ ภารกิจ ห้าชั่วโมง เริ่มตั้งแต่ตีห้า ตีห้า หกโมง เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบถึงสิบโมงเช้านะครับ ตีห้าถึงสิบโมงเช้าเนี่ย เราจะได้กี่เที่ยวกี่รอบกันครับผม สนุกสนานกันเลยวันนี้ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ วันเสาร์นะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้รับกันกี่โมง เดี๋ยวมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ แล้วก็เส้นทางที่จะไปรับลูกค้า ไปกันเลย go go ย่าวู้เอามาแล้ว มาแล้ว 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 โอ้โห แป๊บเดียวเลยอ่ะ อ๋อ ไปเลย ไปเลย ไปรับลูกค้ากันเลย โอเค งานแรกมาแล้วครับ เป็นของโบนะครับ รับลูกค้าที่แถวนี้แหละ ประมาณ สามนาที หนึ่งจุดหก กิโลนะครับ อ่า หนึ่งจุดหก กิโล หนึ่งจุดหก กิโล โอเค เพื่อนน่าจะเห็นหน้าจอเนาะ ไป ไปกันเลย ไปกันเลย อ้าว ลูกค้ายกเลิก ยกเลิกทำไมลูกค้า กำลังไป กำลังไป ลูกค้า โอ้ ลูกค้ากดยกเลิกแล้วงานแรกของเรา เร็ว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 ไป เปิดระบบอีกอันหนึ่ง ฮะ โอ้โห ไม่ถึงห้านาทีเลยลูกค้า สามนาทีเอง ใจร้อนจังเลยอะ งานแรกก็โดนยกเลิกแล้ว โอ้ย ไป ไปเดี๋ยวไปขับรถไปเรื่อย ดูกันตอนนี้มีลูกค้าเรียกมาแล้วนะครับ เป็นของโบนะครับ รอบแรกเลยครับ ได้ตอนตีห้ายี่สิบนะครับ เราใช้ระยะเวลาทั้งหมด ห้านาทีนะครับ ไปถึงลูกค้า ระยะทาง สองจุดหก กิโลเมตรนะครับ อ่ะ ก็รับแถว เส้นสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ มุ่งหน้าไปทาง เอ่อ อะไรนะ รามคำแหงนะ ครับ <coughs> นี่เที่ยวแรกนะครับของวันนี้เลย เดี๋ยวไปดูว่า ภารเราจะเราจะทำภารกิจ วันนี้ที่ที่เราตั้งนะครับ ที่เป็น ห้า ชั่วโมง ห้า ชั่วโมง เราจะได้เงินเท่าไหร่กันครับผม โอเค ไปกันเลย go go yeah ส่งลูกค้า คนที่หนึ่งไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปรับลูกค้าคนที่สองกัน นะครับ หนึ่งนะ โอเค มีลูกค้าคนที่สองเรียกมาแล้วนะครับ เอ่อ ไม่มั่นใจว่าไปรับแถวไหน ยังไม่ได้ดูเลย กดรับไปก่อน อ่ะ ไป คนที่สองมาแล้ว แถวนั้นนะครับ เดี๋ยวเราดู ค่าโดยสารครั้งนี้ประมาณ สองร้อยกว่าบาทนะครับ ไปดูกันว่าเราจะได้ไปที่ไหนกัน เอ่อ ไป เดี๋ยวไปรับลูกค้ากันครับ อีก หก นาที ระหว่างรอตะกี้นี้มี แอป Tada เด้งเข้ามานะครับ สอง สอง สองท่านนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นที่สำนักงาน ของ Tada เองนั่นแหละ แต่ผมไม่ได้กดรับนะครับ เสียดายเหมือนกัน เพิ่งรับของโบไป ก็รับโบไปเลย อันนี้เที่ยวที่สอง ค่อนข้างไกลเหมือนกัน โอเคครับทุกคน ส่งลูกค้าคนที่สองเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงแถวรัตนทิเบศ เอ่อ ส่งลูกค้าคนที่สองเสร็จนะครับ ก็ค่าโดยสารทั้งหมด สองร้อยสิบแปด บาท นะครับ สแกนจ่ายดูก่อน เงินเข้ายัง โอ้ไม่มีตังค์เข้า สองคน โอเค แปดสิบเก้า กับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ้ย ทำไม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คุณน้อง สองร้อย โอ้ยขาดทุนอีกแล้ว สองร้อยสิบแปด น้องโอนมา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คุณน้องจ๋าคุณน้อง คุณน้องทำไมโอนให้พี่เก่งแค่นี้ พี่ขาดทุนนะจ๊ะ ตายแล้วตายแล้ว โอ้ย โอ้ย <laughs> น้องโอนผิดจากคุณน้อง น้องทำไมโอนมาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดโอ้ย เดี๋ยวต้องทวงถามไปในระบบแล้วล่ะว่าลูกค้าจ่ายเงินไม่ครบ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปตามในระบบเอา โดนอีกแล้ววันนี้โดนลูกค้าแล้ว โดนลูกค้าเล่นงานแล้ววันนี้ <laughs> โอเค ก็ เราไม่ได้ดูด้วยแหละตอนที่เขาโอน เออมาละ แปดสิบเจ็ดบาท ทางสี่ สี่นาทีเลยลูกค้าคนที่สาม เรียกมาแล้วนะครับตรงแถว บางรักน้อย โอเค ไปรับลูกค้า คนที่สามกันครับผม ตอนนี้เวลาหกโมงสิบเก้านาทีนะครับเราใช้เวลาในการเดินทางทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงเก้านาทีแล้ว นะครับแล้วก็ ระยะทางนะครับ สี่สิบสามจุดสาม กิโลนะครับ ได้เงินมาทั้งหมดถ้าจริงๆในระบบจริงๆนะสาม น่าจะสามร้อยบาท แต่ลูกค้าโอนมาไม่ครบ โอ้ย เดี๋ยวมาดูกันว่ารับที่ไหนไปที่ไหนนะครับ โอเคเดี๋ยวมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งครับผมสวัสดีครับโกโก้ไปเลยวู้ โอเคครับผม ก็ส่งลูกค้าคนที่สามเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมด แปดสิบเจ็ด บาท ครับผม ก็ส่งแล้วเรียบร้อย แล้วก็ติดตาม ที่ลูกค้าคนที่สองนะครับ ที่จ่ายมา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาท อันนี้จ่ายมาไม่ครบนะครับ ผมก็สอบถามไปทาง Bolt Support ละนะครับ ว่าเขาจ่ายมาไม่ครบ รบกวนติดตามและโอนเงินให้เราหน่อยนะครับ เขาก็ทำการคืนยอดมาให้เราละ เก้าสิบ บาท บวกอีก เก้าสิบ บาทนะครับ ก็ครบตามจำนวนละ ครับผม อ่า โอ้ย ไกลเกิน เจ็ดกิโล บ้าโบอ่ะ ยอมรับ <laughs> ผมมาบ้าบอเองนะ ไม่น่าไปรับเลย <laughs> มา ไปดูว่ารับลูกค้าที่ไหนตรงไหนแล้วก็จะไป หกกิโลแปดนาทีมาเลย มา ไม่ปฏิเสธงานเนี่ยมา ไม่ปฏิเสธงานไม่ยากจน หรือเปล่า ไม่รู้ <laughs> ไปแถวพญาไทนะครับ ก็เลยรับแถวในเมือง เผื่อได้ภารกิจได้อะไรแถวนั้นเนาะ ไปเข้าในเมืองกันนิดนึง โอเค เดี๋ยวไปรับลูกค้ากันเลย โกโก้ ไปกันเลย วู้ คุณ ก็มาส่งลูกค้าคนที่ สี่มั้ง น่าจะคนที่สี่นะ ใช่ไหม น่าจะคนที่สี่ ครับผม ก็เพิ่งส่งลูกค้าคนที่สี่เสร็จเรียบร้อยนะครับ จากรัตนทิเบศมาที่แถวพญาไทราชวิถี นะครับ อ่ะ นี่นะ สามนาที เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้รับลูกค้าตรงไหนกัน โอ้ย มาลูกค้าคนที่ ห้า มา เดี๋ยวไปรับลูกค้ากันครับ ว่า จะได้ไปที่ไหนน่าจะเป็นลูกค้าคนที่ห้าแล้วล่ะ นะครับ เดี๋ยวมาสรุปการเดินทางกันนิดนึงครับ หลังจากที่เราส่งลูกค้าเสร็จนะครับ ระยะทางในการเดินทางวันนี้นะครับ ตอนนี้ นะครับ ก็คือ แปดสิบสามจุดสี่ กิโลเมตร นะครับ แล้วก็เวลาทั้งหมดที่ใช้ในการเดินทางนะครับ ทั้งหมด สอง ชั่วโมงเป๊ะๆเลย นะครับ แล้วก็ โอเค เดี๋ยวไปรับลูกค้าครับ ลูกค้าคนที่ห้า แล้วก็ ดูว่าจะได้ไปที่ไหนระยะทางเท่าไหร่ มาดูกัน โอเค ไปกันเลย go go วู้ โอเคครับทุกคนก็มาส่งลูกค้า เรียบร้อยละ ค่าโดยสาร หกสิบเจ็ด บาทครับผม โอเค ก็ระยะทางไม่ไกลมากครับ ประมาณ ไปกันเลย โกโก้มาแล้ว ค่าโดยสาร ไป พระรามเก้าไป มา รับ สามจุดสอง กิโล รับ สามจุดสอง จะถ่ายให้เห็น ภาพบรรยากาศการขับรถไปหาลูกค้ากันนะครับ ข้ามถนน รอแป๊บนึงนะครับ โอเค มา ส่งลูกค้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ น่าจะคนที่หกนั่นแหละ ที่ไปรับนะ อ่ะ มีมาอีกละ สามจุดห้า ไอวี่รัชดา สี่สิบแปด ไป สามจุดห้า ใช้ แปด นาที เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้ไปรับตรงไหนกันนะครับ น่าจะออกซ้าย เลี้ยวซ้าย เราต้องไปรับลูกค้าตรงไหน โอ้โห เส้นรัชดา เส้นรัชดาจ้า สามจุดสาม กิโล ไป ตอนนี้กำลังไปรับลูกค้าคนที่เท่าไหร่ คนที่เจ็ดป่ะ มาสรุปการเดินทางกันนิดนึงครับ หลังจากที่เราไม่ได้สรุปกันนานแล้ว เห็นไหม ไม่รู้ว่าเห็นระยะทางที่คอม เอ่อ ที่รถผมป่ะ ระยะทางตอนนี้ที่เราใช้ไปนะครับ หนึ่งร้อยสี่จุดสี่ กิโลเมตรนะครับ ระยะ เวลาในการ ขับนะครับ สามชั่วโมงหนึ่งนาทีนะครับ อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ สิบสามจุดห้า ครับผม ตอนนี้ยอดเงินเท่าไหร่เนาะ โอ้ย เออ ใช่ เรายังไม่ได้สรุปเลย เพราะ <laughs> มันขึ้นมาเรื่อยๆเลย จนไม่ได้ดูยอดดูอะไรเลย เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปสรุปกันอีกครั้งหนึ่งตอน ครบห้าชั่วโมงดีกว่าเนาะ เนาะ ก็ ตอนนี้เรายังเหลือเวลาในการ ขับ รถรับส่งลูกค้านะครับอีกสองชั่วโมง นะครับไปดูกันว่าสองชั่วโมงเนี้ยเราจะได้รับลูกค้า กี่ท่านกี่คน ไปที่ไหนกันบ้างนะครับ ระยะเวลานะครับในการใช้ในการ รับงานนะครับสามชั่วโมงสามสิบสามนาทีครับระยะทางนะครับ ใช้ไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบห้ากิโลนะครับอ่ะมีเรียกมาแล้วโอ้ยไกลจังเลยคุณลูกค้า ไกลจังเลย ห้าจุดเจ็ด ขอผ่านได้ไหมอะ <laughs> โอ้ยไกลมาก โอ้ยไกลไกลไกลตอนนี้ภารกิจของเราคือขับรถเท่าไหร่นะ ห้าเอ้ยสี่หรือห้านะห้าชั่วโมงเนาะ ห้าชั่วโมงเราจะได้เงินเท่าไหร่นะครับ กลับมาออนไลน์อีกครั้งหนึ่ง ไปดูกันเลยว่า จะได้ไปที่ไหนขอใกล้ๆหน่อยนะจ๊ะไม่ไหวไปไกลๆไม่ไหว ไม่คุ้ม ช่วงนี้ไม่คุ้ม ไม่คุ้มเลยจ้า คุ้มเลยครับดูกันครับว่าเราจะได้ลูกค้าที่ไหนไปรับที่ไหนแล้วก็จะไปที่ไหนกันครับผม โอเค go go ไปเลยวู้วู้วู้ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ส่งลูกค้าคนที่เท่าไหร่ละคนที่เก้ามั้ง แปดหรือที่เก้า ประมาณเนี้ยคนที่เก้า ครับผมแล้วก็มีลูกค้าเรียกมาทันทีเลย ครับตรงแถวรามคำแหงเหมือนกันนี่แหละ ตอนนี้ผ่านไปแล้วทั้งหมดสี่ชั่วโมงนะครับหกนาที ครับก็ได้ลูกค้า ทั้งหมดแปดเอ่อเก้ารอบนะครับเก้ารอบ คนถัดไปนี่เป็นรอบที่สิบ ครับผม ไปดูกันว่าจะได้ทั้งหมดกี่รอบภายในห้าชั่วโมงนี้ และเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ ส่งลูกค้าคนที่ เท่าไหร่ละจำไม่ได้ที่สิบป่ะ น่าจะที่สิบป่ะ น่าจะคนที่สิบนะ คนที่เก้าแล้วอ่ะมาละ สองจุดห้า รามคำแหง ไปไหน อ่ะ โอ้ย ตอนนี้เรากำลังไปรับลูกค้าคนที่ สิบมะสิบหรือสิบเอ็ดเนี่ยจำไม่ได้เหมือนกัน ครับก็ ระยะทางในการไปรับก็คือ สามจุดสาม กิโลนะครับ เวลาทั้งหมด เจ็ด นาที ครับตอนนี้เวลาที่เราใช้ไปทั้งหมดนะครับที่เรา ตั้งกันไว้ก็คือ ห้า ชั่วโมงนะครับตอนนี้เราใช้ไปทั้งหมด สี่ ชั่วโมง สามสิบเก้า นาที เนาะน่าจะเป็นลูกค้าคนสุดท้าย แล้วล่ะว่าที่จะได้รับคนนี้แล้วก็น่าจะครบ ทั้งหมด ห้า ชั่วโมงเลยที่เราตั้งกันไว้ เอ่อยอดเงินผมก็ยังไม่เห็นนะ <laughs> ว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวรีบไปรับลูกค้าก่อน โอเค เดี๋ยวไปรับลูกค้ากันครับว่าจะได้ไปที่ไหนนะครับ โอเคไปกันเลยโกโก้วู้ ก็จะมาสรุปกันครับว่าการเดินทางทั้งหมดวันนี้เราเท่าไหร่กันนะครับแป๊บหนึ่งนะ ผมขอบันทึกหน้าจอก่อน อ่ะมา ทั้งหมดวันนี้นะครับที่เราได้รายได้ไปทั้งหมดนะครับ หนึ่งพัน หกร้อย เท่าไหร่เฮ้ย แปลกฮะ อ๋อ หนึ่งพันหกร้อย เท่าไหร่นะตะกี้นี้จำไม่ได้เลย <laughs> อ่าโอเค ยอดทั้งหมดนะครับทั้งหมดที่เราวิ่งมาเอ้าจริงๆมันไม่ใช่พันสี่เป็นพันแปดนะ อ่าเดี๋ยวผมขอดูตรงนี้ดีกว่านะครับรายได้ที่เราได้วันนี้นะครับ หนึ่งพันหกร้อยสิบสาม บาทครับผมตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ หนึ่งพันหกร้อยสิบสาม บาทครับ แล้วก็ใช้เวลาเดินทางทั้งหมด นะครับ ถ้าตัดรอบสุดท้ายออกหนึ่งร้อยบาทนะผมตัดหนึ่งร้อยบาทก็จะเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ระยะทางที่เราถ่ายไว้ตะกี้นี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมก็ จำไม่ได้เหมือนกัน ที่เราถ่ายรูปไว้ตะกี้นี้แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ มาดูกัน อ่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรนะครับ แล้วก็เวลาเดินทางทั้งหมด ห้า ชั่วโมง สามสิบหก นาทีนะครับ แล้วก็ อ่า อะไรนะ อัตรา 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 อัตรากินน้ำมัน อัตรา อ่า อัตราการเผาผลาญนะครับ ก็อยู่ที่ สิบสอง กิโลต่อลิตรนะครับ โอเคครับ เราก็ได้ หนึ่งพันหกร้อย ลบ หนึ่งร้อย บาท อ่ะ ผมลบ หนึ่งร้อย บาท ก็เหลือ หนึ่งพัน ห้าร้อยสิบสาม บาทครับผม ทั้งหมด สิบเอ็ด เที่ยวนะ เข้าใจว่า สิบเอ็ด เที่ยว ผมจะดูยังไงว่า สิบเอ็ด เที่ยว ผมดูว่า ผมดูว่าผมรับกี่เที่ยว ผมจะดูว่าผมรับกี่เที่ยวดูตรงไหน <laughs> อ๋อ สิบสอง โอ้ ทั้งหมด สิบสอง เที่ยวเลยวันนี้ รวมกับครั้งสุดท้ายนะครับ อ่า ตัดออกทั้งหมดนะครับ รวมเบ็ดเสร็จนะครับ ก็คือทั้งหมด สิบเอ็ด รอบนะครับ ใช้เวลาทั้งหมด ห้า ชั่วโมง สามสิบห้า นาทีนะครับ ได้เงินมาทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม โอ้ กว่าจะได้ครบก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ติดอยู่ตรงแยกอโศกอยู่ ไม่รู้จะไปไง ก็ฝากทุกคนนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ อ่า อะไรนะ ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อ่า ช่อง punnalife นะครับ เราก็จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการรับส่งลูกค้าใช้แอปต่างๆนะครับ ตอนนี้วันนี้ทั้งหมด อ่า วันนี้ทั้งหมดเลยเราใช้ Bolt ไปเลยนะครับ ใช้ใช้ใช้ Bolt เป็นหลักเลยวันนี้ครับ ตอนแรกว่าจะใช้ใช้ อ่า ตัว Tada แล้วก็ lineman grabdriver วันนี้ไม่ได้ใช้เลยใช้แค่ Bolt อย่างเดียวเลย วิ่งทั้งหมด สิบสอง รอบครับ โอเค ก็ไม่เป็นไรถือว่าเราเรายังไม่ได้ยังไม่ได้ศึกษาอะยังไม่ได้พร้อมที่จะใช้เว็บอื่นนะครับ ใช้แอปอื่น เดี๋ยวครั้งหน้านะครับ คอนเทนต์หน้า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะไปทำคอนเทนต์แอปอะไร เอา Tada ไหม ผมอยากใช้ Tada ครับ ครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้ามีคอนเทนต์อะไรดีๆยังไง เดี๋ยวเรามาแชร์กัน เรามาอัปเดตกันนะครับ โอเค ไปแล้วครับผม go go ไปเลย